หรือยังครับกับการทำคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ครับพร้อมไหมครับ พร้อมนับถอยหลังพร้อมๆกันทั้งหมด3รอบและขอความกรุณาขณะที่กระโดดเทยกมือขึ้นขอให้เป็นท่าโอเคขอนแก่น2มือครับยกมือให้หน่อยครับ ชูมือครับโอเค2มือกระโดดขึ้นในท่านี้เลยนะครับโอเคนะครับพร้อม นับ5 4 3 2 1อ้าว เฮดังๆถ้าโอเคด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมเลยครับสวยงามมากไม่เล่นแป้งนะครับสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ แน่นกว่าเมื่อคืนอีกครับคืนนี้ โอ้ยาวมากเลยครับยาวมาก ถ้าเส้นนี้เนี่ยไปถึงกาฬสินธุ์เลย โอ้โหยาวมากๆเลยครับยังกระโดดไปยังไม่ถึงท้ายเลยนะฮะ ถึงท้ายคลื่นเมื่อไหร่กระโดดซ้ำกลับมาได้เลยครับ ขอบคุณทีวีทุกๆช่องครับตั้งแต่วันก่อนสงกรานต์ก็ช่วยเราประชาสัมพันธ์จนถึงณวันนี้ยังออกอยู่ทุกช่องทุกชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณช่อง 3579 NBT ไทย PBS Nation นะครับ TNN 24ช่วยเราประชาสัมพันธ์ต้องขอบพระคุณจริงๆกลับมาแล้วครับ คลื่นกลับมาแล้วเฮดังๆในท่าโอเคนะครับเฮดังๆครับเฮดังๆเฮดังๆเฮดังๆ เตรียมโดด รบกวนทุกเวทีเปิดไฟด้านหน้าให้ด้วยครับ รบกวนทุกเวทีเปิดไฟด้านหน้าให้ด้วย รบกวนทุกเวทีเปิดไฟด้านหน้าเวทีให้ด้วยครับขอบพระคุณครับ ขอความกรุณาทุกเวทีเปิดไฟให้หน่อยครับ ทั้งหมด3รอบนะครับเดี๋ยวกลับมา ไปเนี่ยจะเป็นรอบที่ ตะกี้ไปกลับมารอบที่1นะครับที่ตอนนี้ไปแล้วกลับมาจะเป็นรอบที่2ครับยาวมากครับขอบพระคุณครับทุกเวทีครับเปิดไฟให้ขอบพระคุณมากครับช่วยเปิดไฟให้หน้าเวทีให้ด้วยครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับเฮดังๆกับท่ายกมือโอเคขอนแก่นด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับคืนนี้ไม่ขาดตอนเลยโอ้โหเห็นแล้วครับมีไฟเราเห็นชัดแล้วครับกลับมาแล้วครับกำลังกลับมาแล้วครับช่วยเปิดไฟเวทีให้สว่างด้วยครับขอบพระคุณครับ สวยงามมากแล้วรอบนี้เห็นชัดเลยครับ กลับมาแล้วครับเฮดังๆเฮดังๆเฮดังๆครับสวยงามมากเลยครับ ยอดเยี่ยมครับ เฮดังๆ เฮดังๆ เอาเตรียมโดด รอบสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้ายแล้วพอครบ3รอบเราจะเต้นซิกแทนศาสตร์ด้วยกัน แล้วก็จะชมการแสดงของสครับต่อนะครับ จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ มาม่วนกันนะครับ แล้วคืนพรุ่งนี้เรามีนัดกันเวลา1 ทุ่มบันทึกสถิติประเทศไทยกับคลื่นรุ่นไลออที่มากที่สุดในประเทศเป็นการแสดงความรักความสามัคคีไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดเชื้อชาติใดศาสนาใดวัฒนธรรมใดอยู่ที่นี่เรามีแต่ความรักและความสามัคคีกันครับเป็นภาพที่สุดยอดมาก ครับไปแล้วครับและเตรียมกลับมาแล้วครับ สวยงามมาก ในจอนี่เห็นชัดเลยนะครับ กำลังกลับมาแล้วครับคลื่นกำลังกลับมาแล้วรอบสุดท้ายแล้วครับ หลบครบ3รอบอย่าลืมเต้นให้มันๆเฮดังๆนะครับกับท่าโอเคนะครับ เฮดังๆครับกลับมาแล้วครับ เฮดังๆครับกลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว สุดยอดสุดยอด สุดยอดรอบสุดท้าย สุดยอดครับเฮดังๆเฮดังๆเฮดังๆเยี่ยมและเชิญสนุกร่วมกันกับซิดแทนศาสตร์ กับพวกเราครับถนนข้าวเหนียวขอนแก่น เอ้า ยกมือสูง ยกมือสูง ทางถนนครับยกมือสูงๆเลยครับ
มาพวกเรามาสนุกเฮฮาในวันสงกรานต์พวกเราช่วยกันสืบสานวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยพี่น้องพบปะสังสรรค์ซิดน้ำเล่นกันชื่นช่ำหัวใจปะแป้งกันทั่วยังไทยจัดงานยิ่งใหญ่สมคำร่ำ
ขอสองมือสูงๆเลย เอายกมือเต้นด้วยกันเลยสองมือสูง เกิดอะไรขึ้น มีต่อป่าเพลง กำลังได้อารมณ์
มาพวกเรามาสนุกเฮฮาในวันสงกรานต์พวกเราช่วยกันสืบสานวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย
ไม่มีกดซิกก็อย่าลืมซิกกัน
พี่น้องพบปะสังสรรค์ซิดน้ำเล่นกันชื่นช่ำหัวใจ
จ้า
ปะแป้งกันทั่วยังไทยจัดงานยิ่งใหญ่สมคำร่ำลือ